มาก
เยี่ยม
นายจะไปไหนอ่ะ
ฉันมีเรื่องต้องทำ
นายคิดจะทำอะไรอ่ะเมืองนี้กำลังจะกลายเป็นไมโครเวฟนะ
ไม่เอาน่ะเพื่อนต้องติดต่อรัฐบาลบอกว่าเจอวิธีรักษาแล้วช่วยถ่วงเวลาหน่อย
แม่งดื้อชิบเป๋งเลย
จิล ขอบคุณพระเจ้าคุณไม่เป็นไร ผมมีข่าวดี มันจบแล้ว เมืองนี้ปลอดภัยแล้ว